บรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและออกเสียงประชามติที่จังหวัดบึงกาฬเป็นไปด้วยความคึกคักตั้งแต่เปิดหีบเลือกตั้งเวลา แปดนาฬิกาประชาชนเดินทางออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องเช่นที่โรงเรียนบึงกาฬซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งนอกเขตเขตเลือกตั้งที่หนึ่งโดยนายสุรพลเจริญภูมิผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมนางจิรภาเจริญภูมินายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬเดินทางมาตรวจเยี่ยมการจัดการเลือกตั้งและมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามตินอกเขตด้วย ส่วนบรรยากาศที่โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์วัดบุพราชสโมสรวัดกลางอำเภอเมืองบึงกาฬประชาชนก็เดินทางออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันและนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็เดินทางมาลงคะแนนเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หน่วยเลือกตั้งบ้านโนนสาหมู่สองตำบลโคกกองอำเภอเมืองบึงกาฬซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งที่มีผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งมากที่สุดของจังหวัดก็มีความคึกคักตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยมีคณะกรรมการประจำหน่วยรดจิตอาสาลูกเสือจิตอาสาคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งในทุกหน่วย นายสุรพลเจริญภูมิผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่าจากการตรวจเยี่ยมและสังเกตการการจัดการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยยังไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติและแต่ละหน่วยประชาชนก็ออกมาใช้สิทธิ์ของตนเองอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งระบุว่าคาดหวังให้รัฐบาลใหม่มาแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้องเศรษฐกิจราคาพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะยางพารารวมถึงเรื่องยาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาของจังหวัดในพื้นที่ชายแดนนอกจากนี้ประชาชนส่วนใหญ่ยังกล่าวด้วยว่าออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งเพราะอยากเลือกคนที่ดีเข้ามาบริหารประเทศด้วยตนเองและแก้ไขปัญหาปากท้องให้ประชาชนและเมื่อถามถึงความคาดหวังต่อรัฐบาลประชาชนระบุว่ามีความมั่นใจในรัฐบาลที่ตนเลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสะท้อนถึงความคาดหวังอย่างยิ่งของประชาชนต่อผู้แทนและพรรคการเมืองที่ตนเลือกไป โดยภาพรวมในปีนี้นายไพรัตน์คันทักผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬตั้งเป้าภาพรวมของผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบห้าจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จังหวัดบึงกาฬแบ่งเขตการเลือกตั้งเป็นสามเขตเลือกตั้งมีประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบหก คนเขตเลือกตั้งที่หนึ่งอำเภอเมืองบึงกาฬและอำเภอศรีวิไล หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คนเขตเลือกตั้งที่สองอำเภอบุงคล้าเซกาและบึงโขงหลง หนึ่งแสนเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คนและเขตเลือกตั้งที่สามอำเภอพรเจริญปากคาดและโซ่พิสัย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คนขณะที่ยอดรวมผู้มาลงทะเบียนใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามตินอกเขตทั้งสามเขตเลือกตั้งอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้า คน โดยความน่าสนใจของการเลือกตั้งปีนี้คือความเข้มข้นของผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตทั้งสามเขตเลือกตั้งที่แข่งขันกันคึกคักมากยิ่งขึ้นต้องจับตาว่าแชมป์เก่าจะสามารถรักษาที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรของตนได้หรือไม่หรือผู้สมัครคนใหม่จะได้รับตำแหน่งสสไปโดยจากข้อมูลล่าสุดของการเลือกตั้งสสแบ่งเขตในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก และเลือกตั้งซ่อมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ในจำนวน สาม เขตเลือกตั้ง บึงกาฬได้สสจากพรรคภูมิใจไทย สอง เขต คือเขตหนึ่งและเขตสอง และได้สสจากพรรคเพื่อไทย หนึ่ง เขต คือเขตสาม ประชาชนคนบึงกาฬเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสิน
วันนี้ก็เรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬ ที่เคารพรักทุกท่านครับที่นี้ก็เป็นที่แรกที่ผมมาดูแล้วก็มาสังเกตการเพื่อจะอำนวยความสะดวกการเลือกตั้ง ซึ่งที่ถามว่าทำไมต้องมาที่จุดนี้เพราะว่า ดูจากสถิติแล้วชาวบ้านที่นี่แล้วก็รวมไปถึงกำนันที่ผมได้พูดคุยส่วนตัวมาก่อนเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญมากแล้วก็สถิติก็ฟ้องนะครับว่าสามปีย้อนหลังกลับไปเนี่ย จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นสูงสุดเป็นลำดับหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬทุกครั้งทุกทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง อันนี้ผมก็สังเกตก็เรียนถามท่านส่วนตัวว่าทำไมถึงเป็นลำดับหนึ่งท่านก็บอกว่าท่านเปิดเสียงตามสายทุกวันท่านเดินเคาะประตูบ้านทุกวันเห็นไหมฮะ การเลือกตั้งเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วว่ากระบวนการกอทั้งหลายเนี่ยกอก็การเลือกตั้งเนี่ยหนึ่งคือถ้าอันดับแรกก็คือความเป็นกลางเห็นไหมฮะความเป็นกลางเนี่ยผมว่าท่านกำนันมีสูงสุดเลยเพราะว่าท่านเปิด เทปเสียงของผมทุกวันกฎเห็นไหมท่านมีกฎว่าท่านจะต้องเดิน ประชาสัมพันธ์ทุกวันกติกาซึ่งบอกแล้ววันนี้ทางกกตก็ได้เขียนกติกามาให้แล้วกลไกการจัดการเลือกตั้งกต่อไปเห็นไหมนี่ท่านมีส่วนร่วมคึกคักมากวันนี้ แถวยาวมากเลยตอนเช้าซึ่งผมมาไม่ทันแต่ว่าวันนี้ก็มีน้องๆนะอาสาของลูกเสืออาสาของรอดอมาร่วมด้วยเห็นไหมกลไกก็ใช้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่นท้องที่นะก็ร่วมมือร่วมมือกันเต็มที่นี่คือกอตัวถัดไปก็คือกอกลไกการจัดการเลือกตั้ง แล้วก็กอสำคัญอีกสุดท้ายก็คือกกตแล้วฮะนี่แหละหน่วยงานกลางที่ทำหน้าที่เป็นกอตัวสุดท้ายที่ทำให้การเลือกตั้งมันบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับผมเองวันนี้ก็จะวนเวียนตรวจไปทั่วนะฮะไม่มีไม่มีจุดมุ่งหมายนะครับไปเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นนกขมิ้นคือไปเจอตรงไหนน่าสนใจก็วับแวบวับแวบเข้าไปเพื่อไปดูข้อเท็จจริงนะฮะผมไปดูจำหลักฐานจริงเลยไม่ชอบอะไรการจัดตั้งเนาะก็เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วก็ตอนเย็นก็จะไปดูการนับคะแนนที่หน่วยกลางของการเลือกตั้งนอกเขตแล้วก็จะไปยังวอร์รูมวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องชาวบ้านโนนโนนสาเนาะที่มีส่วนร่วมในการเลือกตั้งซึ่งผมชื่นชมมากแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าถ้าเขามีส่วนร่วมในการเลือกตั้งเยอะเนี่ยเขาก็จะพัฒนาบ้านของเขาเมืองของเขาได้ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งและผมเองในท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอบคุณทีมงานทั้ง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทุกคนทั้งประธาน หน่วยนะท่านรองนครท่านศึกษาธิการจังหวัดนะท่านกองแก้วที่เป็นผอหน่วยนะผมเรียกไม่ค่อยถูกแต่ว่าบริหารจัดการเขตเขตแล้วก็รองปลัดอยู่นู่นนะมาดูแลการเลือกตั้งอย่างเต็มที่นะก็ขอให้รักษาคุณภาพไว้ เหมือนเมื่อเช้าผมไป ไปโบสถ์มานะผมมาออกมาช้าเพราะไปโบสถ์วันนี้มีข้อคิดสำคัญเขาบอกว่าถ้าเราเป็นประดุจเกลือประดุจเกลือที่รักษาความเค็มได้ถ้าเกลือมันไม่มีความเค็มแล้วเนี่ยมันก็ไร้ค่าเป็นแค่สิ่งที่ให้คนเหยียบย่ำเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งทั้งหลายขอให้เป็นเกลือแต่ว่าไม่ใช่เค็มนะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะ ให้ความเค็มว่าหมายถึงให้มีความเป็นกลางให้ดูกฎให้ดูกติกาให้ดูเขาเรียกกลไกการบริหารจัดการเลือกตั้งให้ดีนะฮะก็จะประสบความสำเร็จนะฮะขอบพระคุณมากและก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งใหญ่ต่อพี่น้องชาวโนนสายครั้งหนึ่งที่ผมขอบคุณด้วยใจนะฮะ
นานมามาใกล้ๆนายหน่อยมา อันนี้เจ้า
การใช้บัตรสามใบเลยเนี่ยเป็นครั้งแรก มีแต่ผมเลือกตั้งนอกเขต ใช้นอกเขต
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา